ดีค่ะวันนี้พี่แจ่มก็ จะพามาอยู่ที่สถานที่ออกกำลังกายนะคะหน้าอบตชุมพวง เออพี่แจ่มก็เนี่ยมาเดินเมื่อวานนี้ก็หยุดพักไปวันหนึ่ง วันนี้ก็อยู่ไม่ได้ก็ต้องมา เพราะรู้สึกขามันก็จะตึงๆมันก็ต้องการการออกกำลังกายเนาะหยุดได้ค่ะแต่เลิกไม่ได้นะ เลิกขาดไม่ได้ต้องมา ค่ะก็คือจะมาเล่าประสบการณ์เนี่ยค่ะพี่แจ่ม ประสบการณ์นะพี่แจ่มตอนนี้พี่แจ่มก็อยู่ในช่วงที่พี่แจ่มกำลังจะควบคุมน้ำหนักเนาะ ลดลดน้ำหนักนั่นแหละค่ะลดน้ำหนักมันก็เกินมาแหละ เนาะเกินมาและอายุเยอะขึ้น เออมันก็เผาผลาญก็ยากอะไรอย่างเงี้ย แต่ แต่พี่แจ่มน่ะก็ปกติพี่แจ่มก็จะ แอโรบิกมั่งเอ่อ cardio มั่งที่บ้านแต่ว่าพี่แจ่มก็ไม่ค่อยได้ผลนะแต่พี่แจ่มก็ ทำควบคู่ไปกับการควบคุมอาหารอืมก็ลดปริมาณอาหารลงลดพวกแป้งพวกอะไรข้าวก็ตักน้อยลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ <coughs> แล้ววันนี้พี่แจ่มก็มาเดินออกกำลังกายหน้าที่นี้ก็ได้ประมาณยี่สิบวัน ยี่สิบวันก็มีก็เริ่มจะมีคนมาทักพี่แจ่มว่าพี่แจ่มผอมลงเออพี่แจ่มก็ดีใจนะ เออน้ำหนักตอนนี้ก็น่าจะลดไปประมาณตั้งแต่ชั่งวันแรกที่ที่มาออกกำลังกายน่ะพี่แจ่มน่าจะลดไปประมาณโลกว่าเกือบสองโลเออซึ่งพี่แจ่มก็คิดว่าวิธีเนี้ย เห็นผลดีที่สุด พี่แจ่มก็เลยคิดว่าแนะนำว่าเออลองมาดูนะการควบคุมอาหาร แล้วก็เดินออกเดินหรือวิ่งออกกำลังกายก็ได้ค่ะ แต่พี่แจ่มแนะนำให้เดินเดินช้าสลับเร็ว มันจะลดแรงกระแทกในข้อเข่าค่ะจากประสบการณ์ตรงของพี่แจ่มนะพี่แจ่มอยากเอามาแบ่งปันเผื่อคนจะสนใจ ในการควบคุม น้ำหนักลดน้ำหนักแหละค่ะเหมือนพี่แจ่มเออ พี่แจ่มก็อยากมาแบ่งปันคือจริงๆแล้วพี่แจ่มก็ มีมีแอโรบิกมั่ง cardio มั่งลดเฉพาะส่วนค่ะแต่หลักๆเลย พี่แจ่มก็อยากให้มาเดิน เดินสักประมาณครึ่งชั่วโมงอะค่ะเดินสักประมาณครึ่งชั่วโมงแล้วที่เหลือเราเราก็จะไป เอ่อลดกระชับบางส่วนอย่างต้นแขนอย่างสะโพกต้นขาอะไรอย่างเงี้ยอืม ท้องอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันจะมีไขมันที่จะเข้าไปกองตรงนั้นเยอะ พี่แจ่มก็เลย เลยมีความรู้สึกว่าอยากเนี่ยอยากแนะนำว่า เออเราหลักๆเลยก็ต้องมาเดินเดินหรือวิ่งประมาณครึ่งชั่วโมงค่ะแล้วก็ไป cardio หรือแอโรบิกลดเฉพาะบางส่วนเนาะกระชับบางส่วนอืม ซึ่งสูตรนี้พี่แจ่มว่ามองมองว่าเราเราได้ผลเร็ว สำหรับตัวพี่แจ่มนะได้ผลเร็ว ยี่สิบวันลดไปเกือบโลโลเกือบสองโลมีแต่คนมาทัก ว่าเออ ช่วงนี้ดูผอมลงดู เออพี่แจ่มก็รู้สึกว่าดีใจนะแต่ยังยังไม่ได้ตามเป้า แต่พี่แจ่มว่าถ้าเรา ถ้าเราทำสม่ำเสมอเออออกกำลังกายสม่ำเสมอ พี่แจ่มก็คิดว่าเรา เราอาจจะสำเร็จ ไม่ว่าจะห้าโลอย่างที่เราตั้งใจไว้ หรือสิบโลพี่แจ่มก็มองว่าเราน่าจะไปถึงจุดนั้นได้ ค่ะก็เลยพี่แจ่มก็เลยอยากมาแบ่งปันเผื่อคนสนใจในเรื่องตรงนี้ ให้มาให้หันมาดูแลสุขภาพ นอกจากจะ นอกจากจะลดน้ำหนักได้แล้วเรายังสุขภาพดีด้วยนะ อาหารการกินเราก็ลดพวกแป้ง พวกข้าว กินให้น้อยลงแต่เราก็ถ้าหิวเราก็กินได้นะแต่พี่แจ่มไม่แนะนำให้กินเยอะๆ กินได้นิดหน่อย อืมเพื่อความสุขของเราด้วยคนเรา ความสุขเท่านั้นที่จะทำให้เราไปถึงเส้นชัยได้สำหรับพี่แจ่มเชื่อในเรื่องของความสุขถ้าเรามีความสุขนะ อย่าไป ฝืนร่างกายมากแต่พยายามลด ลดอาหารลดพวกแป้งน้ำตาล กินพวกผักผลไม้เยอะๆ ค่ะอย่างเงี้ย เนื้อสัตว์โปรตีนพี่แจ่มก็แนะนำถ้าคนอายุเยอะแล้วพี่แจ่มอย่างอย่างห้าสิบบวกเหมือนพี่แจ่มน่ะพี่แจ่มแนะนำให้โปรตีนจากถั่ว ถั่วเหลืองถั่วเขียวถั่วดำอะค่ะตระกูลถั่วถั่วทั้งหลายพี่แจ่มก็จะ ชอบชอบ ชอบกินพวกถั่วด้วยไง นมก็จะเป็นนมถั่วเหลืองน้ำเต้าหู้อะไรอย่างเงี้ยแต่อย่าพยายามอย่าให้เป็นหวานนะคะหวานมากหวานได้แต่อย่าหวานมากอะไรอย่างเงี้ยพี่แจ่มก็ไม่อยากให้งดหวานซะทีเดียวนะแต่พี่แจ่มแค่อยากให้ลดลง ค่ะยังไงก็ ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้พี่แจ่มด้วยนะคะขอบคุณค่ะไว้แค่นี้พบกันใหม่นะคะ